สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้ถ้าใครอยากขายแพงได้นะของที่มันมูลค่าสูงครับ มันจะมี how to เรียกว่า High Ticket Selling นะครับ ส่วนตัวผมเองนะในเรื่องของการเป็น consult หรือว่าการขายโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับจับของพรีเมียมเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้แหละ High Ticket Selling นะ โดยเฉพาะเรื่องสัมมนาด้วยนะครับ อันเนี้ยทุกท่านก็จะทราบดีว่าผมเปิดคอร์สทุกเดือนนะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยคุ้มค่านะต้องบอกว่าเทียบกับตลาดมันก็สูงแหละนะครับ ต่อหัวเนี่ยก็เป็นหมื่นอยู่ ผมทำยังไงนะครับ เพราะว่า เรื่องของการขายแบบ High Ticket เนี่ยหลายคนก็อยากทำนะครับ แต่ก็ทำผิดวิธีนะครับทำผิดผิดถูกถูกก็เลยไม่ได้ผลสักทีนะดังนั้นแล้วเนี่ยเรามาหาวิธีการที่ถูกต้องครับ เพื่อที่ทำให้เราขายได้แบบมีกำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะสวนกระแสที่แบบวันนี้ใครๆก็ต้องเอาถูก หรือว่าขายบุฟเฟ่นะครับ ตีน้อยกับ เอ็ม เค หรือว่าหลายธุรกิจนะครับ สงครามราคาเนี่ยเหมือนที่เจ้าสัวคณินบอกครับ สายป่านไม่ยาวพอเนี่ยราคามันจะเสียนะ แล้วก็ตลาดเนี่ยรวมๆมันก็จะแบบไปที่ราคาอย่างเดียวครับ เรามาขาย High Ticket Selling สวนกระแสกันดีกว่านะ เริ่มเลยครับอย่างแรกเนี่ยเรามาทบทวนดีกว่าว่ามันมีธุรกิจอะไรบ้างนะครับ สินค้าอะไรแนวไหนที่อยู่ในหมวด High Ticket Selling ก็อย่างเช่นพวกคลินิกเสริมความงามแบบพรีเมียมอย่างเงี้ยครับคลินิกศัลยกรรมที่หน่วยขายเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนหรือกระทั่งหลักล้านนะหรือว่าเรื่องของรถสปอร์ตอย่างเงี้ยครับรถสปอร์ตรถซูเปอร์คาร์รถหรูหรานะครับรถเบนซ์ บี เอ็ม Audi Porsche นะครับ Ferrari นะ หรือคอร์ส training ก็ได้นะครับคอร์ส training ที่อาจารย์หรือว่าวิทยากรหลายท่านเนี่ย บางท่านเนี่ยหัวละแสนนะครับนะก็มีมาแล้วนะอันนี้ถือว่าอยู่ในหมวด High Ticket หมดเลยนะครับธุรกิจการเงินธุรกิจไฟแนนซ์ขายประกันนะครับขายตรงก็ได้นะครับที่มันเป็นของราคาแพงขึ้นมานะสินค้าแบรนด์เนมหรูหราครับพวกนี้กระเป๋านะครับนาฬิกาถือว่า High Ticket หมดนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวก็ได้ครับประสบการณ์ท่องเที่ยวต่างประเทศที่เป็นทัวร์แบบระดับเขาเรียก grand tour นะครับอันนี้มันก็จะต่างกับทัวร์โปรไฟไหม้นะเอาตั้งแต่เครื่องบินใช่ไหมแบบ full service อย่างเงี้ยครับหรือว่าโรงแรมเป็น สี่ถึงห้า ดาวขึ้นไปนะครับอันนี้มันจะต้องแบบมีมูลค่าสูงขึ้นมาแล้วนะก็พอเข้าใจแล้วว่าตัวธุรกิจมีอะไรกันบ้างแล้วนะครับก็เลยมาเรื่องที่สองเลยครับเรื่องที่สองเนี่ยอยากให้โฟกัสที่ตัวเองก่อนนะครับคุณอยากจะขาย High Ticket เนี่ยคุณต้องรู้จริงเซียนจริงเก่งจริงเชี่ยวชาญจริงน่าเชื่อถือจริง นะครับจะดีไม่น้อยอย่างเช่นถ้าผมเนี่ยจะขายเรื่องของคอร์สเซลใช่ไหมผมก็ต้องมีวุฒิมีดีกรีที่ผมไปลงทุนเรียนมาแล้วหรือว่าผมเนี่ยมีบริษัทนะครับที่สามารถทำดีลได้จากของจริงนะครับหรือว่ามีเรื่องของเพจเรื่องของ YouTube เรื่องของ Facebook เนี่ยให้คนได้ติดตามนะว่า mindset หรือว่าวิธีการขายของผมเป็นยังไงบ้างคุณจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือพวกนี้จากองค์รวมทั้งหมดนะครับคุณจะขายอะไรคุณก็ต้องเซียนเรื่องนั้นคุณขายคลินิกเสริมความงามคุณก็ต้องเซียนเรื่องของความงามนะครับขายเรื่องรถสปอร์ตซูเปอร์คาร์เนี่ยคุณก็ต้องเซียนเรื่องของไม่ใช่แค่ตัวสินค้านะครับยังต้องเซียนว่า รู้จักลูกค้าว่าใครนะครับ หรือว่ารสนิยมประมาณไหนเนี่ยถึงจะเป็นลูกค้าคุณได้นะครับ ขายแบรนด์เนมอย่างเงี้ยนาฬิกาเนี่ยพวกนาฬิกา Rolex เอ พี Patek เนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้นะครับ มีเรื่องของราคาตลาดหรือว่าตัวของการลงทุนที่แบบมันจะขึ้นได้หรือว่ามันจะลงนะครับ ช่วงไหนควรซื้อไม่ควรซื้ออย่างเงี้ยมันจะบ่งบอกถึงความเชี่ยวชาญในตัวทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงภาพลักษณ์ด้วยนะครับ ภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์ที่เป็นนักธุรกิจนะครับ มีความรู้ มีวุฒิ มีใบประกอบทุกอย่างนะครับ พวกนี้มันคือสมการที่เป็นส่วนผสมนะที่ทำให้ตัวเรามันน่าเชื่อถือนะครับ ความเชี่ยวชาญอย่างเงี้ย การดูปัญหาของลูกค้า การวิเคราะห์โจทย์ที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็นำเสนอให้ตอบโจทย์นะครับ High Ticket เนี่ยจะไปต่อไม่ได้เลยครับ ถ้าตัวเราไม่น่าเชื่อถือนะ ผมใช้คำนี้ ถ้าตัวเราไม่เก่งจริง ไม่ได้เชี่ยวชาญจริงเนี่ย เราจะไปต่อได้ลำบากมากนะครับ แต่ถ้าใครมีทั้งผู้ติดตามนะครับ เป็นคนมีชื่อเสียง หรือว่าวุฒิการศึกษาเนี่ยดีนะ บุคลิกรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยดี เช่นคุณขายพวกอาหารเสริมแพงๆเนี่ย คุณก็ต้องดูดีทั้งภายนอกและภายในถูกไหม ถ้าเกิดคุณหุ่นดูไม่ได้นะครับ แล้วคุณไปขายพวกอาหารเสริมเนี่ย ใครก็จะไปเชื่อคุณเห็นไหม อันนี้มันก็คือหลักการของการสร้างความน่าเชื่อถือที่เริ่มจากตัวเองนะครับ ถึงจะขายแบบของแพงๆได้นะ ต่อมาอย่างที่สามเนี่ยก็ต้องรู้จักละว่าลูกค้าเราเป็นใครนะครับ แน่นอนว่าจะเป็น B2B B2C ก็ตามเนี่ย โดยเฉพาะ B2B คุณก็ต้องดูออกแล้ว คุณขายพวก solution ที่มันแพงมาก เป็นซอฟต์แวร์ หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจใช่ไหม คุณก็ต้องหาลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายที่เขามีพนักงานเยอะนะครับ หรือว่าเขามีรายได้ต่อปีเนี่ยที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ เป็นธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ว่าไปนะครับ หรือ B2C อ่ะแน่นอนก็ต้องเป็นคนมีตังค์ครับ ที่สำคัญคือคุณจะได้เปรียบด้วยถ้าเกิดว่าคุณมี connection ถูกไหม อย่างขายรถสปอร์ตเนี่ย หรือว่าขายประกันที่มันเป็นเบี้ยประกันสูงอ่ะ connection รอบตัวสำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนรู้จัก หรือว่าเพื่อนที่ทำงาน หรือว่าคนที่สถาบันปริญญาโทนะครับ หรือว่าคอร์สระยะสั้นพวกนี้มันคือการที่จะทำให้คุณมีสายป่านในเรื่องของ connection แล้วก็การขายลูกค้ากลุ่มนี้ที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ยได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นตาสีตาสาอะไรเงี้ย มันก็จะยากพอสมควรครับ เพราะว่าเราไม่มี connection นะครับ อย่างที่สี่ครับ ก็คือเรื่อง how to ทั้งหมดละของการขายแบบ high ticket นะครับ ทำยังไงนะครับ แก่นแท้ก็คือเรื่องของคุณค่าทุกท่านจำไว้นะครับ คุณค่าต้องเหนือราคานะครับ ผมจะอธิบายโดยเป็นยกเคสของการขายเบนซ์ให้นะ ผมจะบอกว่าความพรีเมียมเนี่ยคุณค่าเนี่ยคือคุณค่านะ value คุณค่าเนี่ยนะ ให้เป็นหยินแล้วกัน ก็คือธาตุสีดำเนาะหยินหยางนะครับดำขาวนะ ส่วนการขายราคาถูกเนี่ย มันจะได้คำว่าคุ้มค่า เมื่อกี้เราคุณค่าใช่ปะราคาถูกคือคุ้มค่านะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นพลังที่จะเขาเรียกว่า คานกันสองอันเนี้ยนะครับ คุณจะมาทางหยินให้เยอะเนี่ยคุณจะต้องขายเรื่องของคุณค่าให้ได้นะอันนี้ผมยกตัวอย่างเช่น คุณอยากจะขายรถเบนซ์ที่กำลังลด ซี แอล อี ซี แอล เอส ห้าสิบสามอ่ะตอนเนี้ยเหลือสามล้านเก้านะครับแต่เพื่อนคุณเนี่ยมันมีตังค์นะเพียงแต่มันไม่ได้เป็นคนบ้ารถนะครับแล้วมันก็อยากได้แค่แคมรี่นะครับคันว่าล้านกว่าบาท ซึ่งมันก็ถูกกว่าอย่างเห็นเห็นนะครับรถนี่ก็คือไซส์แบบพอๆกันใช่ปะพาจาก A ไป B ได้เอาตรงๆเลยถ้าจะเอาคุ้มเนี่ยคุณต้องซื้อ Toyota ถูกไหมเพราะว่ามันก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะถูกกว่าแล้วรถมันก็โอเคน่าเชื่อถือนะครับแต่ถ้าคุณจะขายเรื่องของคุณค่าเนี่ยก็คือขายแพงเนี่ยนะครับอ่ะคุณจะต้องเล่าให้มันเป็นภาษาแบบที่เขาเรียกว่าโดนเรื่องความต้องการที่ซ่อนอยู่ของมนุษย์นะอย่างเช่นโอเคคุณพูดเรื่องสมรรถนะรถนู่นนี่นั่นเนี่ย คุณต้องขายอะไรที่คำว่าเหนือระดับละอย่างเช่นเรื่องของภาพลักษณ์อ่ะเพื่อนคุณทำธุรกิจเนี่ยการขับรถเบนซ์เนี่ยมันก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ในทางที่ดีนะครับแล้วก็ทำให้ไป เป็นการลงทุนที่ไปปิดการขายได้ง่ายขึ้นอ่ะเออมันจะต้องขายฝันขายภาพลักษณ์ประมาณเนี้ยความหรูหราความน่าเชื่อถือนะครับ ทำให้เพื่อนสามารถแบบไปปิดธุรกิจหรือว่าได้รับความน่าเชื่อถือได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเทียบกับโตโยต้านะหรือว่าเรื่องสมรรถนะรถเนี่ยมันก็จะต้องให้คำบรรยายว่าคือ ตัว performance เนี่ยพอๆกับการขับรถสปอร์ตเลยหรือว่าแม้กระทั่งซูเปอร์คาร์เนี่ยเพราะไอ้เจ้ารถรุ่นนี้แรงม้ามันเกือบห้าร้อยม้านะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยอย่างเงี้ยคือรถเบนซ์เนี่ยมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรถที่ safety ซึ่งมันสามารถลงทุนไปแล้วรักษาชีวิตได้นะครับเอาไปทำมาหากินอย่างอื่นนะถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือรถยุโรปเนี่ยมันควรที่จะทนทานกว่าหรือว่าเรื่องความปลอดภัยที่แบบเหนือกว่า save ชีวิตได้อย่างเงี้ยครับเมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนาะเพราะฉะนั้นในการขายเนี่ยจะต้องเน้นคุณค่ามากๆซึ่ง มันจะมีคำหนึ่งเขาเรียกว่าการขายโดยให้มันตอบโจทย์ความต้องการที่ซ่อนอยู่นะครับมนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ย ซื้ออะไรไปโดยเฉพาะของแพงอ่ะมันก็คือการยอมรับนะครับเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องของการได้รับความเคารพนับถือใช่ไหมเหมือนถ้าใส่โรเล็กอ่ะมันก็ต้องบรรยายแล้วว่าเฮ้ยระดับคนใส่โรเล็กเนี่ยมันก็ต้องเจ้าของธุรกิจละหรือว่าคนมีเงินนะครับหรือแบรนด์เนมเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ส่งเสริมภาพลักษณ์อยู่แล้วนะครับได้รับความน่าเชื่อถือได้รับการยอมรับแบบง่ายๆเลยนะเราจะต้องขายเรื่องพวกนี้ ความ Exclusive ความเหนือระดับนะครับความได้รับการยกย่องนะครับเรื่องของคุณค่าทางใจนะครับซื้อแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะสบายใจนะเพราะว่าราคาที่แพงเนี่ยยังไงคุณภาพมันมาตามอยู่แล้วนะครับสินค้า High Ticket ทุกอย่างเนี่ยจะต้องบอกถึงคุณค่าเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับหรือจะพูดเรื่องการลงทุนก็ได้นะอย่างเช่นถ้าเป็น B2B เนี่ยลงทุน solution อาจจะแบบเป็นหลักล้านใช่ไหมแต่ solution เนี้ยสามารถทำให้ลูกค้าคืนทุนได้หรือว่าทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของธุรกิจเนี่ยหรือเรื่องของคนเนี่ยดีขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้นะครับมันก็จะทำให้ ลูกค้ารู้สึกว่าฉลาดขึ้นนะครับ แล้วก็มั่นใจขึ้นนะ ซื้อของแพงไปอ่ะของต้องดีนะครับ ฟังดีๆนะ ขาย High Ticket จะไม่พูดเรื่องของถูกลดราคาเด็ดขาดนะครับ จะเน้นไปที่เชิงคุณภาพอย่างเป็นหลักเลยนะครับ ต่อมาอย่างที่ห้าครับ ก็คือวิธีการขายทั้งหมดเนี่ย ผมใช้คำว่าที่มันเรียกว่ากระบวนการขายอะตั้งแต่เปิดจนปิดการขายแล้วก็ดูแลหลังขายอะต้องพิถีพิถันมากนะครับ พิถีพิถันหมายความว่าไงเอาตั้งแต่แบบนัดลูกค้าเจอลูกค้าเนี่ยทุกอย่างต้องแบบทางการทุกอย่างต้องอยู่ในบรรยากาศที่แบบดีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่อง Exclusive ใช่ไหมมีความพรีเมียมนะครับ สร้างความประทับใจตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างเงี้ยเจอหน้าลูกค้าคือทำงานให้มันมืออาชีพมือโปรนะ หรือว่าถ้าเป็น B2B เนี่ยการ present เนี่ยมันจะต้องแบบเขาเรียกว่าเป็น tailor made นะ tailor made ก็คือออกแบบเฉพาะกับลูกค้าแต่ละรายนะครับ ก็เหมือนกับร้านแบรนด์เนมอ่ะทำไมเขาต้องมีเซลล์ประกบลูกค้าแบบหนึ่งต่อหนึ่งทำไมลูกค้าต้องไปยืนรอนะ ต้องต่อคิวนะครับ พวกนี้เพื่อให้การบริการมันแบบหนึ่งต่อหนึ่งจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามัน exclusive อ่ะเห็นด้วยไหมคือเราไปศูนย์เบนซ์อย่างเงี้ยเราไปดูรถพวก Porsche เนี่ยเซลล์เขาจะประกบเราหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับเขาจะไม่มีแบบว่าแบบดูแลลูกค้าทีละหลายๆคนนะสังเกตไหมเนี่ยเพื่ออะไรสร้างความ exclusive premium นะครับการนำเสนอก็คือจะเฉพาะตัวเราหรือว่าเฉพาะบริษัทนั้นๆเท่านั้นเลยนะครับ มันก็จะทำให้เรื่องกระบวนการขายมันดูเนี้ยบนะครับ มันดูเป็นมือโปรนะครับ หรือว่าพวกข้อโต้แย้งอ่ะเราก็ตอบได้อย่างฉะฉานมืออาชีพ ข้อโต้แย้งมันก็คือการที่จะทดสอบว่าเรามีความรู้มากแค่ไหนนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความละเอียดในการแบบตอบข้อโต้แย้งข้อเสนอนะครับ ไปจนถึงการต่อรองราคาเจรจาเนี่ยแน่นอนว่าการต่อราคามันจะไม่ได้แบบลดราคาเยอะอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วสุดท้ายครับสำคัญที่สุดเลยก็คือการดูแลหลังการขายครับก็ต้องแบบ special มากๆนะครับพรีเมียม exclusive มีการเข้าไปเจอลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะก็เรื่องที่หกต่อมาก็คือจิตวิทยาการขายนะครับที่จะทำให้ลูกค้าซื้อแพงขึ้นนะก็คือเราทำให้ลูกค้ารู้สึกฉลาดขึ้นนะครับไม่รู้สึกว่าเขาเนี่ยโดนขายนะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้เขา win นะครับจากการลงทุนเหมือนเบนซ์น่ะคือเราบอกว่าเฮ้ยซื้อเบนซ์น่ะมันแพงใช่แต่ว่าลูกค้าได้เรื่องของภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือก็ไงไปปิดการขายได้นะครับตัวเขาเองก็ไปทำธุรกิจหาเงินได้มากขึ้นนะครับต่อมาอย่างที่สองเนี่ยคืออย่ารีบเร่งปิดการขายนะครับอันนี้ตรงกันข้ามกับขายถูกขายถูกสังเกตไหมมันจะมาพร้อมโปรโมชั่นแล้วต้องเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยใช้เรื่องของ scarcity ก็คือแบบความขาดแคลนนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะขาย high ticket เนี่ยต้องชิลเลยนะครับลูกค้าตัดสินใจได้นะครับไม่ต้องรีบอยากให้พิถีพิถันในเรื่องการพิจารณาซื้อทำให้เขาเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจครับอันนี้คือจิตวิทยาที่ตรงกันข้ามกับเรื่องโปรโมชั่นมากๆนะครับหรือจะมีเรื่อง case study ก็ด้วยครับอย่างการเอาตัวอย่างลูกค้าที่แบบซื้อเราไปแล้วประสบความสำเร็จนะหรือว่ามีเคสธุรกิจที่น่าสนใจเนี่ยอันนี้ก็คือแชร์ให้ลูกค้าได้เลยก็จะสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีวิธีครับสุดท้ายแล้วอย่างที่เจ็ดนะคือจะขายแบบ High Ticket เนี่ยทำไงนะส่วนใหญ่ที่เขาทำ อย่างแรกเนี่ยเขาจะ bundle ครับเขาเรียกว่า solution เป็น bundle package แบบ Happy Meal อ่ะแบบถ้าไปซื้อเบอร์เกอร์ก็คือจะเป็นชุดเซ็ตจะจัดมาแล้วอ่ะพยายามขายอะไรที่มันเป็นแบบเป็นเซตเป็นหมู่แล้วก็มูลค่ารวมๆมันจะสูงขึ้นนะครับเขาเรียกว่าการขาย solution เนาะต่อมาก็คือเรื่อง service นะครับที่ผมย้ำไปก็คือต้องพรีเมียมจริงๆนะครับแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องรวดเร็วด้วยนะครับและที่สำคัญอันสุดท้ายเนี่ยควรจะหาวิธีนะครับสร้างความสัมพันธ์หรือการขายระยะยาวเนาะอย่างเช่นว่าการ มีเป็นเป็นที่ปรึกษาหลังจากนั้นอีกนะครับดูแลหลังการขายตลอดไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราขายได้แพงขึ้นนะครับอันนี้ก็คร่าวๆครับของการใช้วิธี High Ticket Selling Method นะถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องการขายเพิ่มเติมนะครับวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นคอร์ส Sales Mastery B2B Enterprise นะครับถ้าใครสนใจมาเรียนเรื่องการขายเนี่ยก็ยินดีติดต่อมาได้ทุกช่องทางครับขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ร้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้